วัดปริวาสมีจุดพลุจักหน่อย
สวยว่ะ
พลุนะคะ พลุค่ะทุกคน
มึงก็ถ่ายแบบไหนของมึงเนี่ย
พลุ
เห็นไหม
ผมถ่ายไว้
อันนี้มันงานระดับงานปริวาสนั่นก็งานศพคนมีอันจะกินนี่
สวยดี
อืม
มันเป็นงาน
หมดแล้วเหรอ
เล็กๆ
โอ้
เฮ้ยสวยอะแม่
โอ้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 
งานใหญ่สวย
มึงก็ถอดออกไปก่อนก็ได้หรอกมึง เห็นแล้วก็ไอ้นั่นเห็นไหม
ไปยืนถ่ายดีๆสิลูก มันจะบังเงา
นู่น
หมดแล้วไปละหมางหมดชุด
นู่น วางจาน
โน่นยังขึ้นมาอีกสองลูก
ขึ้นไปอีกแล้วเนี่ยเยอะด้วย
อุ้ยสวยอ่ะ
โอ้อันนี้สวย
อย่างงานระดับ อยู่วัดอันนี้มีบ่นี่
โอ้พูดพูดพูด
จุดพลุ
ตูม
ลุงมาดูพลุดิ
เอาเฮ้ยอยู่ไหน
ก็ยังว่ามันอยู่ไหนนั่นกระบอกมันจะ
อยู่
งาน
อยู่ทางนั้น
บ่อยู่สวัสดิ์ไอ้บ่ป่าสวัสดิ์จง
ไกลกว่านี้ไกลกว่านี้
นั่นไง
มันก็ว่า
โอ้
หรือเขาเลี้ยงจะจับปลาจะได้ตังค์บ่ว่าบ่น่าจุดใหญ่ปานนี้
สวยอ่ะ
ก็2 เดือนก่อนที่ผ่านมาก็จุดแต่เขาไปจุดหลายไป
สวย
ก็แต่น่าจะใกล้กว่านั้น
แต่มันดังนี่มันดังไกลนะ
งานวัดเด้อนี่
ถ้ามันอยู่นี่มันอาจจะตึงอยู่นี่
มันดังกว่านี้
หมดชุดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
โอ้
ทางพุ่นมั้งทางออก เป็น
เส้นมันนะคุณนะ
ถ้าวัดโป่งเกต